Travel from Kenjutsu Crossing to Knotty Nets without touching water เพื่อนๆจะต้องเดินทางจากเมือง Kenjutsu Crossing ไปยังเมือง Knotty Nets โดยที่ไม่สัมผัสกับน้ำ ฟังดูเหมือนยากนะคะ แต่ว่าเฉลยเลยก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องไปใช้ zipline นั่นเอง ก่อนอื่นก็จะต้องมาลงที่เมือง Kenjutsu ก่อนนะคะเดี๋ยวทรายจะพาไปดูจุดที่มี zipline แล้วกันค่ะ ที่ทรายพามาดู zipline เนี่ย เพราะว่า Knotty Nets นะคะ เมืองมันจะแยกออกไปจากแผ่นดินใหญ่ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเดินไปเฉยๆเนี่ย มันโดนน้ำแน่นอน วิธีการที่เราจะไม่โดนน้ำนะคะ 1 ขึ้น zipline 2 บิวไป แต่ว่าคนดูส่วนใหญ่ของทรายตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่เล่น Zero Build กัน ดังนั้นนะคะ อันนี้เป็น location ของ zipline เพื่อนๆสามารถไปขึ้นได้ทั้งหมด 3 อันนะคะ แต่ทรายแนะนำว่าเอาจุดที่ใกล้ที่สุดนี้แล้วกันค่ะ ที่มันอยู่ทางด้านขวาสุดทางด้านล่างๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเดินจากเมืองเคนจุสึไปเนี่ย มันจะถึงเป็นอันแรกค่ะ ทรายลองคิดอยู่หลายวิธีนะคะ ว่าเอ๊ะมันจะใช้เรือได้ไหม แต่เรือนี่ก็น้ำมันก็กระเด็นนะคะ แล้วก็รวมถึงของอย่าง shockwave grenade เนี่ยก็ไม่สามารถปาแล้วก็ไปถึงได้โดยที่ไม่โดนน้ำนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็จะต้องใช้ zipline นี่แหละทรายคิดว่าง่ายสุดละ แต่ว่าถ้าใครเล่นโหมดที่บิวนะคะ โหมดที่บิวได้เนี่ยก็สามารถบิวพวกสะพานพวกบันไดไปตามสะดวกเลยค่ะสำหรับคนที่เล่น Zero Build มาใช้วิธีนี้กันนะคะ เดี๋ยวไปดู zipline กันดีกว่า เอาละค่ะ อันนี้โดนวงก็ไม่เป็นไรนะคะ เห็นไหมคะตอนที่ข้ามมานี่ก็ถึงเกาะโดยที่ไม่ได้สัมผัสน้ำเลย เอาล่ะ Knotty Nest นี่ไม่แน่ใจว่าพอข้าม zipline มาแล้วมันให้ผ่านเลยไหมนะคะ ถ้าไม่ผ่านเลยก็ให้เดินเข้ามาอีกนิดนึงกลางๆเมืองค่ะ คิดว่าก็น่าจะถึงเลยนะ ง่ายไหมคะ